หก เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า จะมีอะไรบ้างไปฟัง Hello Khunmor กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ Hello Khunmor นำ หก เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้นำข้อมูลดังกล่าวมาปฏิบัติดูแลตนเองอย่างถูกวิธี ลองมาเช็คกันดูหน่อยค่ะว่ามีข้อไหนบ้างที่เรากำลังเข้าใจผิดกันอยู่ ข้อที่หนึ่ง เชื้อโรคแพร่กระจายผ่านอากาศได้ จริงๆแล้วนะคะ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่สามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศได้ แต่แพร่กระจายผ่านละอองเสมหะ ละอองฝอย การไอจาม จากผู้ป่วยที่ติดเชื้อ ข้อที่สอง ดื่มน้ำร้อน น้ำขิง พริก กระเทียม สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ในปัจจุบันนะคะ ยังไม่มีข้อระบุทางการแพทย์ที่แน่ชัดว่าสามารถป้องกันโรคได้ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็น สาม หน้ากากผ้าป้องกันเชื้อไม่ได้ หน้ากากผ้าสามารถลดการปนเปื้อนละอองฝอยจากการไอการจามได้ แต่ควรหมั่นทำความสะอาด ซักหน้ากากผ้าเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ มิฉะนั้นหน้ากากผ้าจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคซะเอง สี่ สามารถกลั้นหายใจตรวจการติดเชื้อที่ปอดด้วยตัวเองได้ โดยปกติแล้วแพทย์จะต้องเป็นผู้วินิจฉัยโรคด้วยการฟังเสียงปอด ร่วมกับการเอ็กซเรย์ปอด ไม่ควรตรวจด้วยการกลั้นหายใจด้วยตัวเองนะคะ ห้า กระทรวงสาธารณสุขปิดข่าว ปิดจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อ ทางกระทรวงสาธารณสุขไม่มีนโยบายในการปิดบังข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใด พร้อมให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและรวดเร็ว โดยการอัปเดตข้อมูลประจำวัน เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และข้อสุดท้าย เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่สามารถป้องกันได้ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถป้องกันได้ด้วยการมีสุขอนามัยที่ดี เช่น ล้างมืออย่างเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสจมูก ปาก ตา โดยไม่จำเป็น เพียงเท่านี้แหละค่ะ คุณก็สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เอาละค่ะ ก่อนลากันไป Hello Khunmor ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับวิดีโอเราด้วยนะคะ